มาแล้วครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว บรรยากาศใช่ไล่เอาอยู่แถวนี้ เอ้ย
จะได้มานี่
โอ้ สาหัสสากรรจ์
อาบน้ำตรงนี้ได้เลย
<coughs> แอร์ก็บ่มี
ฮะ
แอร์ก็บ่มีว่ะ
เอาเป็นหยัง
แอร์มันตาย แอร์มันเสีย
เขาซ่อมไป
บ่ ซื้อแต่น้ำยามาเติม
โอ้
ฮ้อน
ไม่ตายแล้วนอนก็บ่ได้แล้ว
เขาบ่ได้นอน
เปาพักผ่อนหน่อยนะเปา พักผ่อนหน่อยอย่าเดินบ่อยหลาย
จะมาพักอะไรวันนี้วันหยุด
เออเหรอ ไปกับน้องเขาเหรอ
ได้
เออ เอา ดีแล้ว ดีแล้ว
แม่มันออก 09 นะ 06 09
บรรยากาศครับ
อย่าแต่ดอก เลขลาวออก 609 บ่ซื้อ บ่ซื้อจักบาท 0609
ว่าแต่ยามนี่ล่ะ ว่าแต่วันที่ 1 ที่ 2 นี่ล่ะ
0609
เออ นี่ล่ะ เขาจังมีไปนะ บอกคุณเก่าเขาบ่มีดิ เอามันก็เลขออกนั่นเหรอ
มาคันใดซุมื้อนี่ ขี่รถตู้บ่ซุมื้อนี่ ขึ้นรถตู้บ่ซุมื้อนี่ ป๊าด มันธรรมดาตัวตลกระดับเงิน ขี่รถราคาเป็นล้านตัวนี่ แม่นบ่
รถกัน
ฮะ
ครับผม
ขี่รถราคาเป็นล้านตัวนี่ ป๊าด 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 ไม่ธรรมดา โอ้ย
นี่ไงพ่อ
ฮะ
ง่วงนอนบ่
บ่ได้นอน
โอ้ นอน นอนก่อน
ติดจักชั่วโมงก่อน
อันใด
รถติด
รถบ่ได้ติดกระดอเด้ ทุกข่อยจอดเติมแอร์มาเรื่อยๆ น้ำมันยาแอร์ ทุกข่อยมันเครื่อง ทุกข่อยมันเครื่องแอร์ ทุกข่อยมันมีปัญหา รถนั่งดนตรีแหละ
คันไหนบอล
เออ แปรตายมาในมือ กินไปเขา
กินแล้วเมื่อกี้ก็
ฮะ
กินมันครับ
เงินมายืมเนี่ย
ยืมพ่อแล้ว
เอายืมดีๆ ได้นี่แม่ เอาเงินมายืมเนี่ย
ฮะ
เงินมายืมเนี่ย 1,000 มา
พ่อว่าละพ่อ
พอ 1,000 พออยู่ดอก นำมา นั่นมันพ่อยืมมันเป็นมีปัญหาเนี่ยกันผู้อื่นยืมหน่อยให้เขาไว้
เอาผมโอนไปทางบ้าน
มันบ่แม่นมันบ่ทันได้โอนดอก
โอนแล้วให้
กูจักขี้ที่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ไว้ที่ที่แล้วที่
เออ จำพ่อจะได้จำไว้มึงเหอะ ยามพ่อสิยืมบ่ให้พ่อยืมนี่มึงเหอะ จำไว้ มันมีแผนสิออกไปทางนอกอยู่ติมื้อ
ผมว่า
เออ
ผมนี่อยากได้แฟนที่นอนดิครับ
แม่นบ่
ที่ดีครับ
แม่นเขาบ่ทันได้ส่วนติ
มันส่วนอยู่ ตาม
ผู้ใด
กินหมูกระทะนะ
ผู้ใดส่วน
ที่สาม
โอ้
แล้วเอาไปเลย
บ่สวง ผู้เฒ่ากลุ่มนี้ได้ยังกินข้าว เอา
มาแม่ นั่งลงเลยจกเขามาเลยสิ
เอาเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่ม
ว่าแพง เพราะว่าปน มาเลย
เขาก็ลงจากรถยังเมื่อยอยู่
มีบ่แพงเพราะว่าคนเนี่ยกันลาบงัวก็สิแพง
ปน ลาบงัวกับบ่แพงคือเก่า แซ่บบ่ตา
ใครก็เรียกเสาอยู่
เออ บ่สวงนำเด้ ใครก็เลียเสาอยู่ติ
จะสมพักเสียนกับขั้นเองแล้วก็สินั่น
ว่าแน่ตีนบาดเสาแล้วบ่
ว่าสิขั้นเนื้อนะ
เออ
ตีนเลยบ่ดี
แซ่บติ แซ่บบาดขั้นบ่ได้
บางคนก็ว่าเม็ดเฒ่าคนคัน
<laughs>
อ๋อตีนบาทเลยคันบ่ได้
ตีนบาดแล้วขั้นบ่ได้ แซ่บว่าซั่นใส่เกลือแบบมันแซ่บเด้
มีมือเม็ดเฒ่า
เอาบ่ได้เอามือคันสิ
โอ้ยบ่ล่ะเนาะ
ใหญ่
เรื่องนี้มี
มีว่าป้าก็คือสิ ดีใจละ
เป็นหยัง
เคยเป็นหยอก
นั่นเนาะ
เอาบ่ทันได้มาหมดติรถเฮาก็ได้ทยอยมาเรื่อยๆสิ
ว่าฝนบ่แม่นฝนบ่พ่อ คือปกตินะ2 เมตร 3 เมตร
ฝนก็ฝนรถตัว มาฮอดหม่องล่ะลงรถก็สิ ส้นได้อยู่ตัว
เนี่ย
แม่นี่ดี
นั่น
แม่น
ขอบคุณแล้วเฮา
เข้าใส่เขาพุ่นแล้ว
คิวแก๊สไม่ได้ลืมปิดแก๊สบ่
น้อยแล้ว
ติ๊กบังแก๊สนะพ่อลืมปิดแก๊สติ๊กคือห้อยๆแต่
ฝนหย่อย
ได้ไปหมดแล้ว ได้
ว่ามันปิดหรือไหม มันกินหยัง
โอ้เม็ดลงอีเลียลงที่เขาที่เขาล่ะ เอาจังซั่นล่ะมันยังดี
ลงมันก็บ่ลุกแล้วผมกำลังแสบมัน
เออ บ่ต้องลุกบ่ต้องลุกข่อยจะกินน้ำอยู่ข่อย ให้มันได้ครบ8ก่อน
ตกแห้งก็อยู่บ่ได้แล้วนี่เนาะ
เห็นพ่อใหญ่แหลมมา ใครก็เลียเสา
ตกแห้งอีหลีก็อยู่บ่ได้
มันสะอาดเบิดแล้ว
มันก็สิไหล
มันไหลเนาะแม่
แม่น
แต่ว่าลงเม็ดแล้วตอนนี้
เออ
บ่แห้งแล้ว
ไว้จะมีสักคนพอกันไม่กินหนักคนก็ลงเม็ดแล้ว ยัง
เบิก <laughs> เบิกฟ้า
ผมพักแซ่บแซ่บพ่อ
เดี๋ยวได้ไปยกกับเขาก่อน โอ้ย ขอเขาเนี่ย พ่อใหญ่แหลม โอ้ยห่อน เกือบตายเกือบตายมือนี่เกือบตาย มาแล้วเด้อบัดเนี่ย ปั่นกินข้าวน้ำปนน้ำพ่อใหญ่แหลมก่อนปาดมองอาบน้ำตีนี่ คือเอา มีสี่ห้องปาดห้องน้ำมีสี่ห้อง
มีสองห้อง ห้องหนึ่งห้องยาว
หนึ่งของยาว
เออ
เฮ็ดดีใช่ปะ จังปัง มึงอย่าลิ้นนะลิ้นมากกูกับโบลุกขึ้นนะ สิกินข้าวน้ำพ่อแหลมก่อนครับ ปนเหล้าสมพัก ขันไม่หลายมือแล้วล่ะ ซุ่มไม่เนี่ยบ่ทันได้ขันแล้วว่าตีนแล้วเป็นบาทอยู่
ตีนเป็นบาท
เวลาตีนแล้วเศร้าบุหลาจังสิได้กิน เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี่แหละ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณหลายๆครับ